ครั้งแรกกับการรวมตัวของภาคีเครือข่ายสุขภาวะทางปัญญา ในงาน Soul Connect Fest สองพันยี่สิบสาม มหกรรมพบเพื่อนใจในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ณ Lido Connect สยามสแควร์ กรุงเทพมหานครค่ะ ภายในงานมีกิจกรรมเวิร์กช็อป talk ผ่อนคลายจิตใจกับนักจิตวิทยา และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ ทำให้เราได้เช็คอินเพื่อค้นหาคำตอบในแบบฉบับของตัวเองค่ะ ซึ่งบอลลูนได้เข้าร่วมเวิร์กช็อปเรียนรู้เครื่องมือศิลปะเบาใจ ศิลปะบำบัด จากแหล่งการเรียนรู้โฮงสินไซจังหวัดขอนแก่น ที่เชื่อมโยงธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม โดยบูรณาการวรรณกรรมอีสานเรื่องสินไซ ผสมผสานกับเทคนิคด้านทัศนศิลป์ ดนตรี และการละคร เพื่อช่วยบำบัดและเยียวยาจิตใจ ผ่านการประจนภัยทั้ง สิบเอ็ด ฐานค่ะ จากกิจกรรมศิลปะเบาใจ มีผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปทั้งสองวัน และให้ความสนใจจำนวนมากค่ะ ทั้งสองวันทุกคนได้ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ และบรูนก็ได้เก็บ feedback จากผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาอ่านให้ทุกคนฟังด้วยค่ะ คนแรกนะคะ ขอบคุณทีมผู้จัดทุกท่าน เรื่องราวของสังสินไซสามารถสอนได้ดีมากๆเลย เมื่อวิเคราะห์ตามธรรม และการได้กลับมาทบทวนเรื่องราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ทำให้ได้ข้อคิดข้อปฏิบัติ เสียดายเวลาน้อยไปนิด หากได้เรียนรู้รูปแบบการดูแลคนอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็คงจะดีนะคะ ท่านถัดมาค่ะได้สะท้อนความรู้สึกและปัญหาผ่านวรรณกรรม ได้รับรู้ว่าปัญหาเนี่ยเราต้องเผชิญ ไม่ได้มีแค่เราที่เผชิญอยู่คนเดียว ขอบคุณมากๆเลยกับกิจกรรมนี้ใครสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้ สามารถสอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook โฮงสินไซนะคะ ค่ะ และใครอยากให้บอลลูนเล่าอะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม เดี๋ยวบอลลูนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะคะ และวันนี้บอลลูนขอตัวลาไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปบอลลูนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย